สวัสดีครับ วันนี้มันมาพบกับผมนะครับ ที่ในกับผมจะมาเล่นเก็บ กินจุดครับ โอเคครับเอาใหม่เฮ้ยโดนกินเลยมาน้ำแต่ก็โดนกินไปแล้ว เบื่อจะโดนกินนั่นแหละครับผม มาจะไปเก็บเรื่อยๆให้ตัวใหญ่มากกว่านี้ครับ โอเคเจ๊คิดตัวใหญ่แล้วก็หนีไปแล้วนะครับ ต้องฟังเสียงคนอื่นนะครับโอ้เจอตัวใหญ่
มีต้นหอมผักชีป่ะ
ตัวใหญ่ใช่ไหม
มีต้นหอมผักชีเหลือป่ะ
อย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้ อย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้
มีต้นหอม
อย่าเข้าใกล้มันนะตัวใหญ่ อย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้ตัวใหญ่มาอดกินเลย โอ้โน ใหญ่มากนี่กินแล้วกินแล้วเราก็ นะครับโอกาส
ปอยกินไข่เจียวอ่ะกินหมูสับ
นะครับโอเค เราจะ
กินง่ายๆเนาะ
กิน ไปเรื่อยๆนะ
กินยากเย็นหรอก
จุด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 น้ำ แล้วก็จะเจอตัวใหญ่อะปูใหญ่มากเลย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  โอ้โห อย่าตามมานะตามไม่สวยเลย ตามไหมตามไหม ไม่ตามไม่ตามเลย โอเคโอเคอะไรวะ เข้าใกล้นี่มันจะไม่เข้าใกล้นะ โอ้เจอตัวนี้สีที่เลยโอ้โดนเบียด ตรงนี้โอ้โห โง่โง่โง่ จะพุ่งมาโอ้ คิดก่อนพุ่งนะครับ โอเคนะครับ ไม่คิดก่อนพุ่งควายควาย ควายควาย โอ้โห นี่ควายเดินไปเอง ไม่กูควายว่ะ ต้องเริ่มใหม่หมดเลย อันไง เป็นคำจริงคำตอบสนอง <laughs> เราก็จะกินไปเรื่อยๆนะ โอเคนะพอจะไม่ทำอะไรก็จะกินจุดๆๆอย่างเดียว ก็กินนะ มาอยู่เฉยๆก็กินนะครับ ผม Pooom ภูมินะครับ อย่าจำเสียงพี่นะเสียงนี้ผมเองอย่าลืม เฮ้ย เสียงในการพากย์เสียงครับ เสียงนี้ล่ะเสียงกล้องอ่ะ โอ้ย เจอ กินจุดกองจุดเล็กๆแค่เล็กๆแค่เล็กๆแค่เล็กๆได้เยอะเลย ไม่ได้เยอะเลย ได้เยอะเลย โอ้ตัวใหญ่ ตามเพื่อน ใช่ว่ะ เราต้องหนีครับ เราต้องหนีได้เก็บ อยู่หนีเก็บ นี่นั่นก็ต้องก้าวสู้ โดนเลยเมื่อกี้ มาอย่ามากินผม ผมขอรอดมา รอดเถอะ มาอย่ามากินกู อย่ามากินกูเลยอย่ามากินกูเลยอย่ามากินกูเลยอย่ามากินกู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 อย่ามากิน ไม่ อดกินเลย จะรอดก็ไม่รอดจนเบียดเล็บต้องทำไมมันเลย ไม่น้ำเล่นไหม จะรีบ จะรีบ จะรับ เกรดเบลเกรดเบล เป็นชื่อนักบอลนะครับ ที่ทีมเรอัลมาดริดเรอัลมาดริด อิตาลีเจอทีมไทย อีอาจารย์ เรอัลมาดริดเรอัลมาดริดอย่ามา นี่ ยังเสียเลยเสียสลัง นี่ต่อรถจะเขียนต่อไปว่าอะไรมีอะไรกัน นะครับ เอ้ยจะมา เฮ้ยไม่อย่าตามมาอย่าตามเด็กนี่นะ อย่าตามเด็กนี่นะ
กาแฟ กาแฟ
ไม่กี้ไม่ใช่เด็กไปไม่แบ่งกัน ขี่คน เร็วมากเร็วมาก ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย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  ขึ้นมาจากข้างบน พี่ต้องแดกกันนั่น ไม่กูแดกเถอะ กูขอร้อง ไม่ ไม่อย่าตามมาไม่ใช่แบ่งดิไม่ใช่ รีบจะ สวัสดีไม่เอาเดี๋ยว Pooom นะ Pooom ดีกว่าเป็นใจ อะไรวะ ต่อไปเห็นว่าอะไรวะดีกว่านะ มันหาดิมาลากินอะไรวะ กินหอมไข่เจียวนะครับแม่กำลังทำอยู่ อันนี้ก็กินจุดอย่างอร่อยอร่อย ผ่านช่องแคบมะละกาไปนิดเดียว ไปไหม แค่จุดเล็กๆ
ดึง ยิง อย่าตาเอื้อน
อะไรวะ แบ่งกันเล็กๆน้อยๆก็ไม่ได้ ขี้โกงว่ะ มาเดี๋ยวมาดิตามมา มา
นม
เฮ้ย ขอกินสิ ใครก็ได้ก็กินหน่อย นั่นแหละวินาทีนั้นที่จะต้องกิน
ทำการบ้าน
เฮ้ยใจวะ
เสร็จแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
ทำบ้านทำบ้านทำบ้านกินข้าวทำบ้าน
กับตาย โอ้โหใหญ่มากครับ ไม่ใหญ่พอมาก โอ้ยยักษ์ใหญ่ว่ะ เฮ้ยตัวใหญ่กว่านี้อีกตัวนั้นนะ อย่าดวนอย่าดวน
อยาก
ไม่ตก ไม่ เสียใจเสียดายเสียดายเสียใจครับ โดนกินเลย อะไรวะ นะครับ มันสัตว์ตัวใหญ่แล้วไปกันไม่ได้น้ำใจไม่มี เนี่ยมีน้ำใจแล้ว ออกรายการ PEP Channel นะโบกาการนี้ผมจะมา ไม่นะ ที่ถ้าผมจะมาเล่นในนี้นะครับ กินจุดเองเจ็ดตัวแล้วอยู่นิ่งๆอ่ะขยับไปเร็ว ขยับได้ขยับได้ เก็บไม่เอามาดิมาดิมาดิขยับ โอเคโอเค เอ้ยแม่งซอยเต็มเต็มมาบูที่กินเต็ม ต้องใช้ความแม่นในการยิงสูงครับ ต้องใช้ระยะ54ลิตรนะครับ ดูนี่นี่ไง มันมาได้ไงวะเป็นไปไม่ได้แต่ก็เป็นไปได้ที่จะกินเรา มันมีความแม่นในการยิงสูง มันมีความแม่นในการยิงสูงแล้วกูก็ได้ แดกเลย อีก100 ปีหนู เจอมันสิเจอมันสิ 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 เจอ อเมริกากำลังโจมตี ไอ้บูกำลังนั่งขี้ ไอ้บูกำลังนั่งขี้ลงระเบิด RPG กลายเป็นผีกองไก่ เพลงนี้เพื่อนบล็อกเรียนเหรอ แดกไหม ความแม่นความแม่น อเมริกากำลังโจมตีโจมตีจะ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 เฮจะจะจะซอย จะร้องไห้คิดแต่คิดแต่เราลังอีละอี งั้นผมจะเป็นแกนผมจะเขียนว่าโซล่าครับ SORA โซล่าไม่ใช่เดี๋ยว เอฟโซล่านะ ที่เขาชอบเล่นน่ะโซล่าที่เขาเล่นเก่งๆอ่ะนั่นแหละ ผมปลอมตัวเขาปะที่เขาเล่นเป็นที่หนึ่งตลอดอ่ะ เราจะได้ไม่กล้าเข้ามาใกล้เราครับแต่แม่งก็จะเข้าได้ ใช่ครับ จะตัวเล็กกว่านะครับ ตัวใหญ่ก็กล้ากินเราอยู่แล้ว แต่ถ้ามันพลาดแล้วมันก็โดนเรากินนะครับเพราะมันอาจจะโดนเนี่ยโชว์ในพวกแหลมน้ำแหลมไวรัสครับ ไม่อย่ามากินบอกแล้วไวรัสอัมเบน12 นาทีแล้วนะที่ผมอ่านมา โอเคเราจะกินมันเลย เฮ้ยอย่ามาอย่ามา นั่นแหละดีมากแต่มันก็ตามมาปลอบ มาราธิบดีจากโป้งขี้แตกกระแตน เฮ้ยใครยิงมา เฮ้ยิงมาดิ
เติมเข้าเสร็จแล้ว
โอ้โห
โอม
โอเคผมครับ
มึงอย่าจับโทรศัพท์มึงวาง
สวัสดี นี่อันนี้อันนี้แบ่ง โอเค ให้แบ่งผมมือ CSORA โซล่า เด็กแม่งเด็กแม่งความมันสูงความมันสูง ความมันสูง โอ้โหรวยกันนาทีนะ เฮ้ยไอ้อะ เดี๋ยวเข้ามาจะดูสอย ด้วยการยิงหันแม่น ครับ โดอะ จะกินมันจะไปกินมัน เสร็จละเสร็จละ
ตัว ข้าวไหมเนี่ย
ครับ ไปไหม โอ้เพื่อนได้ตัวใหญ่จังอะ เพื่อนได้ไงอะเพื่อนขอหน่อยดิครับ เฮ้ยเพื่อน โกงมาเนี่ย เพื่อนเราโกงมาเนี่ย ทำไมมันกินได้ตัวใหญ่เยอะจังเลยวะ
ไม่โกงกินไข่เจียวมันไปก่อนกินน้ำปลาป่ะ
โอ้โหเขา มันคืออะไรกันแน่วะ นี่ตะลึงเลยนะโอกาสนี้ มันได้กันได้ยังไง
ตัดที่ได้พรุ่งนี้ส่งแล้ว
แต่ผมก็จะขึ้นระดับเป็น5แล้วอุมาโนก็ขอจบคลิปนี้นะครับ
ปลาไหมเนี่ย
แต่ขอจบคลิปนี้นะครับบ๊ายบาย